คุณยังไงเคยเห็นหนูแล้วคะ จริงอ่ะขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
พี่เพิ่นดีใจนะพี่น้อง สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้สาวบุภาก็มาคนเดียวอีกแล้วพี่น้องเพราะว่าน้องๆก็พากันไปโรงเรียนเบิดแล้วมื้อนี้ก็สิแปลกๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวบุภาก็ใส่แว่นตาเพราะว่าตอนนี้ก็ มันสวยแล้วเนาะพี่น้องและแสงแดดมันแรงสาวบุภาก็เป็นโรคภูมิแพ้แสงก็เลยต้องได้ใส่แว่นตา มื้อนี้อากาศทางฝั่งลาวก็หนาวคือเก่าเนาะพี่น้องสาวบุภาก็เลยได้นุ่งเสื้อแขนยาว บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยก็สิหนาวคือกันบ่เนาะพี่น้องฝากคอมเมนต์บอกสาวบุภาแหน่เด้อมื้อนี้สาวบุภาก็สิมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวบุภาก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะพี่น้องที่ยูทูบเบอร์สาวลาวคนแรกและคนเดียวที่ได้รับการอนุญาตให้เข้าร่วมพิธีการเปิดปฐมฤกษ์ สถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะพี่น้อง สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุภาและสองสาวลาวแหน่เด้อ เอาเป็นว่าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันเลย
สวัสดีค่ะ
เปิดมาก็เห็นพี่เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ให้พี่เพิ่นบรรยายให้ฟังเลยเนาะพี่น้อง
ดีเนาะเป็นมือ วันที่เพื่อว่าเปิดปฐมฤกษ์เนาะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จำนวนหลายที่สิมาเปิด สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้เนาะจะเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็น สถานีที่เป็นจุดศูนย์รวมระบบราง ระบบขนส่งในเชิง พาณิชย์เนาะพาณิชย์ก็จะเป็นแบบ ขบวนรถเร็วรถ มีชั้นปรับอากาศตู้นอนต่างๆ ก็จะมารวมกันที่นี่เนาะบอกว่าจะเป็นสายใต้สายเหนือสายอีสาน ซึ่งเพิ่นย้ายมาจาก สถานีหัวลำโพงหรือสถานีกรุงเทพเก่าแล้วเนาะ ย้ายมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์52 ขบวนด้วยกันเป็นมือนี้เนาะซึ่ง เวลาปฐมฤกษ์ที่เพิ่นเปิด งานก็จะเป็นบ่ายโมง 10 นาทีของมือนี้เนาะจะมีรถขบวนไปสถานี ต่างๆ ผ่านสถานีต่างๆ จะมีสายเหนือก็ไป สายอีสานแล้วก็สายใต้ไปรถขบวนรถเร็วแล้วไปที่สถานี และภาคใต้สุไหงโกลกพู้นนะเสียดายที่พิมพ์บ่สามารถขึ้นรถขบวนปฐมฤกษ์เนื่องจากว่าจะมีแค่ผู้บริหารเท่านั้นที่สามารถขึ้นได้เนาะแล้วก็ผู้สื่อข่าว ส่วนยูทูบเบอร์เพิ่นบ่ยังบ่อนุญาตให้ขึ้นเนาะ <laughs> เสียดายอ่ะคือพี่ไปติดต่อเจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ได้ให้เฉพาะผู้บริหารแล้วก็ผู้ใหญ่เท่านั้นที่สามารถขึ้นไป ขบวนปฐมฤกษ์เนาะ บ่เป็นหยัง พิมก็จะถ้าไป พิมอยากนั่งขี่ฮะ เอาง่ายๆ อยากนั่งขี่ฮะ <laughs> แต่ไม่สามารถไปได้ ต้องขออภัยหลายๆ มีพี่น้อง FC บอกว่าน้องพิมไป เตรียมขึ้นขบวนขี่ฮะหน่อย มันไม่ได้นะคะ เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น สำหรับประชาชนธรรมดาไม่ได้ นอกจากรถนำเที่ยวเท่านั้นที่สามารถขึ้นได้เนาะ พิมถามว่าพิมไปได้ไหม แบบขึ้นลงตรงไหนก็ได้ แบบสองสถานีอะไรไม่ได้นะ <laughs> แต่พิมสามารถไปแค่ขบวนรถไฟทางไกลเนาะ ยังไงพิมก็จะ ยังไงก็อยากไป
แม่มาบอกให้เก็บอาหารพี่น้อง
ก็ซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย ไปลงที่ดอนเมือง เนื่องจากว่าพิมคิดว่ามันสะดวกสบายที่สิต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงกลับมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ทำอิดพี่เพิ่นก็คิดว่า
โอ้โห คนเริ่มหลายแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่า
เพิ่นสิบ่ได้ไปนะพี่น้องเพราะว่า
มื้อนี้เป็นวันแรกที่ว่าเพิ่นเปิดปฐมฤกษ์
แบบว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ยูทูบเบอร์เข้าไป แล้วก็แบบว่า
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ให้ไปแต่แบบว่าผู้ใหญ่ แล้วก็แบบมือกล้องเนาะพี่น้อง
ชานชาลา
ชีวิตพี่เพิ่นก็บ่มีหวังแล้วเนาะว่าสิบ่ได้ไปแล้ว
ชาน อ้าว เต็มไปหมดแล้ว
นักข่าวก็หลายขนาดนะพี่น้อง เพิ่นจะมีการสัมภาษณ์
คุณยังไงเคยเห็นหนูแล้วคะ จริงอ่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
นี่ก็พี่เพิ่นดีใจนะพี่น้อง ที่แบบว่า ท่านเพิ่นฮู้จักเพิ่น
งามค่ะงาม
พี่เนาะ
งามหลาย
ท่านผู้ใหญ่เพิ่นฮู้จักพี่
โดย
พี่เพิ่นก็ดีใจ
มีอะไรจะคุยกับพี่เขาได้นะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ทำไงให้น้องได้ขึ้นรถ
อยากไปขี่ฮะอะค่ะ
เขาเป็นยูทูบเบอร์นะ
เดี๋ยวถามเขาดู
โอ้ พี่ขอบคุณดีมาก
ขอบคุณมาก ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ ขาหลุนเด้อพี่น้อง
เขาจะมีลงทะเบียนไว้แล้วด้วยบางคนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวรอดูนะ
ตื่นเต้นเนาะ เจ้าหน้าที่กำลังประสานงานว่าพิมพ์สิได้ขึ้นหรือบ่ ถ้าได้ขึ้นก็คือโชคดีหลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ พี่ข้างหลังใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวพี่รอ
มีสาวฟ้าก็ใส่สายสมุทรทองเนาะพี่น้อง ขึ้นลิฟต์ <laughs> ย่านลิฟต์หนีบเด้พี่น้อง <laughs> สาวฟ้าย่าน เคยไปโฮงหมออันที่หนึ่งนะพี่น้อง ที่มันมีลิฟต์ สาวฟ้าบ่กล้าขึ้น ย่าน
ทุกคน ในที่สุดพิมพ์ก็ได้มาได้ขึ้นขบวนปฐมฤกษ์อย่าง ภูมิใจ <laughs> ดีใจแฮงแบบ
ดีใจนำพี่เพิ่นเนาะพี่น้อง
มีเจ้าหน้าที่ซอยเนาะซอยให้พิมพ์ได้มาเพิ่นก็แนะนำดีหลายด้วยแบบใจดีหลายๆทุกท่านเลยเนาะเจ้าหน้าที่ที่นี่ที่เพิ่นได้หัวพิมพ์เป็น ช่องยูทูบเบอร์แล้วพิมพ์ก็แนะนำนะสบายดีเพิ่นบอกลาวใส่พี่ว่ารู้ได้ไงว่าพิมพ์เป็นคนลาวอ๋อรู้ดูช่องน้องอยู่ เพราะฉะนั้น ต้องกราบขอบพระคุณท่าน ผู้จัดงานที่นี่ที่ใหญ่ที่นี่เนาะเพิ่นเป็นผู้ที่จัดงานแล้วเพิ่น ส่วน ให้ลูกน้องแบบว่าพาพิมพ์ขึ้นมาจดทะเบียน แล้วก็ได้รับสติกเกอร์ เนี่ย อ๋ออันนี้เป็นที่ระลึกเนาะสำหรับ ทุกคนที่ได้ขึ้นนำขบวนปฐมฤกษ์ เพิ่นก็สิมีสติกเกอร์แจกให้เนาะ
พี่เพิ่นก็ดีใจมากๆเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนเดียวและเป็นแบบเป็นคนแรกและคนเดียวที่ยูทูบเบอร์คนแรกและคนเดียวที่ ได้ เข้าร่วมขบวนการเปิดพิธีปฐมฤกษ์นะพี่น้อง พี่เพิ่นก็ ซึ้งน้ำใจหลายเนาะเพราะว่า ก็บ่คิดว่า สิได้เข้าร่วมพิธีเปิดปฐมฤกษ์เนาะพี่น้องเพราะว่า คันบ่แม่นผู้ใหญ่ บ่แม่นแบบผู้บริหารอิหยังต่างๆแล้วก็มือกล้องนี่ก็สิบ่ขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเพิ่นแบบยังบ่อนุญาตให้แบบว่ายูทูบเบอร์น่ะขึ้นไปเนาะพี่น้อง
ให้ความเมตตากรุณาให้พิมพ์ได้ มาร่วม เปิดปฐมฤกษ์ เกี่ยวกับรถไฟเนาะ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะสำหรับการช่วยเหลือขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ตกลงได้ขึ้นสิฮะใช่ไหมได้
ฮะ
ได้ขึ้นกี่ฮะนี่ไงไปลงน้องเขาลงทะเบียนแล้วนี่ไง
ขึ้นไหม
นี่ค่ะ
ได้นี่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคครับ
ได้ขึ้น
แจ๋ว
ขอบคุณมากคนใจดี
คนไทยใจดีจริงๆนะพี่น้อง คนก็หลายเนาะพี่น้อง แบบว่าน่าสิมีแต่แบบว่าท่านผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าเพิ่นดูจากการแต่งตัวของเพิ่นนี่ก็แบบว่า เนียบหั้นนะพี่น้อง โอ้สวยจัง กล้องเราก็เลียนๆอยู่นะพี่น้องกล้องเพิ่นก็ แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการเนาะพี่น้องแบบมีนักข่าวแบบว่าตามถ่ายเลยเนาะโอ้น่าสิเป็นท่านผู้ใหญ่เนาะพี่น้อง แม่นเลยแหละพี่น้องในมือกล้องแบบว่าถ่ายทุกแบบมุมเลยเนาะพี่น้อง สาวลาวยูทูบเบอร์เฮาถือว่าโชคดีหลายเนาะพี่น้อง ທີ່ເປັນແບບຄົນທຳມະດາ ແລະ ສາມາດເຂົ້າຮ່ວມຂະບວນການພິທີເປີດອັນປະຖົມມະເລີກນະພີ່ນ້ອງ.
ท่านผู้มีเกียรติรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีเปิดให้บริการขบวนรถไฟทางไกลนะคะ และปล่อยขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
กระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับของนายศักดิ์สยาม ชิดชอบ รัฐมนตรี
คนก็ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ไปทางไกล สายเหนือ สายอีสาน และสายใต้
ມືກ້ອງເຮົານີ້ກໍຫຼາຍແຮງ.
ท่านก็จะได้ร่วมโดยสารนะคะ รถไฟเที่ยวนี้ไปพร้อมกัน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
ตื่นเต้น
นะคะ จะ
ดีใจຫຼາຍທີ່ໄດ້ຮ່ວມລົດໄຟທ່ຽວນີ້ ແລ້ວເຮົາຊິໄປຊານຊາລາລະ ເພິ່ນປະກາດແລ້ວເນາະ.
คมค่ะ คณะผู้บริหารนะคะ และสื่อมวลชนทุกท่านไปยังบริเวณชานชาลาที่ 1 เพื่อเข้าสู่พิธีปล่อยขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์ค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ผู้บริหารและ กำลังลงไปชานชาลาที่ 1 ຮູ້ສຶກຂາວແລ່ນມາ ພໍດີເຮົາມີປ້າຍສະຕິກເກີ เพื่อที่จะขึ้นขบวนรถไฟ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในสถานีกลาง
ເນາະ. ເພິ່ນກໍພາກັນຍ່າງໄວອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງ. ພາກັນແລ່ນຂຶ້ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຜູ້ພາກະທ້ອງຮ້ອງ ຍັງໄດ້ຍິນຢູ່ອະ. <laughs> ຫິວເຂົ້າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກິນເຂົ້າກະດູ. ຕອນນີ້ມືກ້ອງເຮົາກໍ ປ້າໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ມືກ້ອງຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່ານະພີ່ນ້ອງ.
โดยตู้ที่ 1 นะคะ สำหรับคณะผู้บริหารที่ติดสติกเกอร์สีน้ำเงินนะคะ ตู้ที่ 2 และ 3 ค่ะ สำหรับสื่อมวลชน รวมถึงนะคะ ผู้ติดตาม
ນັກຂ່າວກໍແບບ
เขียวนะคะ
ເພິ່ນຄືນຸ່ງຊຸດດຽວກັນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນ ຊຸດຄືກັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍຈະເຫັນເພິ່ນນຸ່ງຊຸດສີດຳ ຫຼືວ່າເປັນແບບຄົນລະອັນນັ້ນບໍ?
ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถไฟนะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้อง เบิ่งย่านว่าไฟมันดับ <laughs> ยังอยู่นะพี่น้อง
เข้ามาแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่เทิงรถไฟแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ แบบภาพบรรยากาศก็แบบดีเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ท่านผู้ใหญ่ แล้วก็แบบว่าเสียงเงียบ เงียบสงบเนาะ ตอนนี้รถไฟก็ได้ออกแล้วเนาะพี่น้อง
จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
สาวบุปผาอยู่นี่ยังรู้สึกตื่นเต้นแทนพี่เพิ่นเนาะพี่น้อง พี่เพิ่นอยู่ตัวจริงอะสิตื่นเต้นส่ำใดเนาะ เพราะว่า <laughs> มีแต่เป็นยูทูบเบอร์แบบท่านเดียวที่สามารถเข้ามาได้นะพี่น้อง บัดอ้อมข้างบัดมีแต่แบบท่านผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย สาวบุปผานี่ทำตัวไม่ถูกเลยพี่น้อง
โต๊ะ วางของตัวเนี้ย วาง
โอ้ คักอีหลีเนาะพี่น้อง มีโต๊ะพร้อมเนาะ แบบว่าเฮางัด แบบงัดลงมามันก็จะเป็นโต๊ะ คักอีหลี
ก็สิมีหม่องวางกระเป๋า
ตอนนี้เฮาก็ชมวิวภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้วบ่นี่
มาหมด พาไปเบิ่ง
ตอนนี้กำลังจะลงรถนะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ว้าว แต่เพิ่นยืนต้อนรับบ่นี่พี่น้อง ว้าว เพิ่นยืนต้อนรับเลยเนาะพี่น้อง เพราะมีแต่ท่านผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะพี่ นี่ก็ชุดแบบนี้ก็น่าสิเป็นแบบว่าแผนกใดหนึ่งเนาะพี่น้อง เสื้อเพิ่นก็งามอีหลีเนาะ สีส้ม
เฮาก็มาฮอดสถานี
สีส้มปนเหลือง
ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต สถานีปลายทางเนาะเพราะว่าเขามาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะมาสิ้นสุดที่สถานี มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นแจกขนมด้วย
อยากเลยพี่น้อง อยากจะกินบ่ได้
เขาถ่ายรูปกันใหญ่เลย อันนี้พิมพ์ขึ้นมาสันเทิงเก็บบรรยากาศเนาะ
แต่บุพาได้เกิดมาก็
มื้อนี้ก็ดีใจหลายที่ได้มา
ยังบ่เคยเห็นรถไฟจริงๆจักเทื่อนะพี่น้อง
นั่งเจ้าคีฮะที่ถามมาโดนเติมเนาะรถไฟญี่ปุ่นจากรถไฟเก่าๆที่ทางประเทศญี่ปุ่นได้บริจาคให้ประเทศไทยเนาะจนกลายเป็น รถไฟแบบใหม่เลยเพิ่นช่างที่ประเทศไทยเนี่ยเพิ่นเฮ็ดใหม่งามอีหลีพี่น้องคือเก่งหลายเบิ่งติค่ะ
โอ
หน้าเปิ้
้ก็คือ
นๆอยู่
รถไฟเพิ่นได้มาจากประเทศ
น้องเจ้าคีฮะ
ต่างประเทศนะพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านได้
183219
มอบรถไฟให้แล้วก็เลยมาแบบ
คุณนะพี่น้องสีสันสดใสหลาย
รีโนเวตใหม่นะพี่น้อง
คือใหม่เลยเอี่ยมเลยแหละ
ก็กลายเป็นใหม่เลยกลายเป็น รถไฟที่งามเลยนะพี่น้อง สาวบุปผาขออนุญาตเด้อพี่น้องเพราะว่าพี่ยกกลืนน้ำลายบ่ได้ กลืนน้ำลายมันก็สิเจ็บท้อง ก็เลยแบบแกล้ง ตลอด
สนุกมากเลยค่ะ แต่ละที่นั่งเพิ่นก็สิมีแจกน้ำขนมเนาะ
ขนมนะพี่น้องขนมกับน้ำ แต่ละที่นั่งก็มีอ้าว คือสามารถกินอาหารได้บ่นะพี่น้องในรถไฟ
201 202 209 210อะไรพวกชานเมืองไหนก็จอดนี่นะ
ขนม
ปกติเข้าเมืองตอนแบบ
เดี๋ยวนะ เนี่ย
บ่ายๆก็ไม่มีรถแล้วอ่ะ
ห้างศูนย์
เติมแก๊ส
น้ำวาง
ไม่มันเติมแก๊สแล้วมันไม่
ตลาดรถไฟญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ
คักอีหลีนะพี่น้อง
นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดใหม่ทุกอย่างแบบ ใหม่เอี่ยมเลย อันนี้ก็สามารถถอดซักได้เนาะ
เพราะถามคนญี่ปุ่น
แล้วก็มี
แต่แอนญี่ปุ่นก็มานั่ง
ผ้าม่านสวยๆ
มี ม่านด้วยนะพี่น้อง
ข้างในก็ ขัดจนสวยงาม
ยาวเลยนะพี่น้องรถไฟเนาะ
โอ้โห ไอ้สายสึงาลือลายอย่างเงี้ยก็ดีแล้ว
ญี่ปุ่นก็จะปลื้มหลายๆเนาะที่ว่าพอมาอยู่ที่ไทยก็ได้
สึงาลือลาย
เปลี่ยนเป็นชีวิตใหม่ชุบชีวิตใหม่ที่ประเทศไทยนะเจ้าคีฮะ
วิ่งไป
ญี่ปุ่นนะพี่น้อง
ไฟกำลังจะออกจากสถานี
ประเทศญี่ปุ่นที่เพิ่น มอบรถไฟให้นะพี่น้อง
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต กลับไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
รอแป๊บนึง
ข่าว27อยู่ด้านหลัง <laughs> เนี่ย ผู้ช่วย เป็นตากล้อง
ท้องร้องอีกแล้ว FC ได้ยินอยู่บ่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นถามพิมพ์นะว่าอยู่ช่องไหนครับ เพราะว่า บ่ได้อยู่ช่องไหนหนูช่อง YouTube อ๋อเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่ช่อง7เพิ่นว่า <laughs> ดีใจหลายแล้วก็รู้สึก ซาบซึ้งน้ำใจเนาะที่เพิ่น ได้ซอยเหลือพิมพ์ให้ ได้นั่งขบวนปฐมฤกษ์ ในวันที่เพิ่นเปิด ให้บริการอย่างเป็นทางการของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ ได้นั่งรถเจ้าคีฮะที่ว่าอยากนั่ง ก็ขอบพระคุณมากๆเนาะทางเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยเนาะที่ได้ซอยเหลือให้พิมพ์ได้นั่ง
คือรถเจ้าขี่หะนะพี่น้อง
รถคันนี้เนาะรถขบวนรถไฟไม่ใช่คัน <laughs> รถไฟ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเนาะสำหรับพิมพ์เนาะ พิมพ์เองก็เกือบแบบพลาดเนาะทำอีพิมพ์คิดว่าพิมพ์สิบ่ได้ ขึ้นไปนั่งขบวนปฐมฤกษ์แล้ว แต่ว่าโชคดีทางเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ช่วย แล้วก็มีพี่น้อง FC สองท่านเนาะที่เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวจะช่วยคุยกับเจ้าหน้าที่ให้ แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ผู้หญิงแนะนำ ให้พิมพ์ไปหา ท่านผู้ใหญ่ที่เพิ่นจัดงานนี่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็เนาะพี่น้องขอบคุณมากนะคะขอบใจหลายๆ
ในงานก็จะมีแบบท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนุ่งชุดแบบ เนียบเลยเนาะแล้วก็มีพี่นักข่าว ที่นุ่งชุดสีดำเนาะพี่น้องแล้วก็ถือกล้องใหญ่ๆๆกล้องบักใหญ่เลยนะพี่น้องแล้วก็ พี่อันนั้นนักข่าวก็น่าสิเป็นแบบ ที่สิเป็น พี่นักข่าวก็น่าสิเป็นแบบ บริษัทหรือว่าอิหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนุ่งชุดก็สีดำคือกันเบิดเลย แล้วก็ ที่สำคัญก็คือมียูทูบเบอร์สาวลาว ก็คือพี่พิมพ์ Channel นะพี่น้องที่ได้เข้าร่วมขบวนการเปิดพิธีนำท่านผู้ใหญ่หลายๆก็ถือว่าเป็นเกียรติและโชคดีหลายเนาะที่ได้รับการอนุญาตจาก ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องมานี้สาวบุภาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และบ่ข้ามโฆษณาช่องสองสาวลาวสาวบุภาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย